กังหันลมนอกชายฝั่งขนาด 26 เมกะวัตต์ ซึ่งพัฒนาโดยจีนและมีสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาอย่างสมบูรณ์ ถูกติดตั้งสำเร็จเมื่อวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมา ที่เมืองตงอิง มณฑลซานตง ความท้าทายหลักของการติดตั้งคือ การจัดวางสลักเกลียวเชื่อมต่อกว่า 200 ตัวของนาเซลล์ขนาด 600 ตัน ให้ตรงกับความแม่นยำระดับมิลลิเมตร ที่สูงเกือบ 200 เมตร บนฐานเสากังหันลม และภายในพื้นที่ก่อสร้างที่จำกัด ทีมติดตั้งได้ใช้วิธีการตอกเสาเข็มแบบนวัตกรรม เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับฐานราก พร้อมทั้งใช้เครนตีนตะขาบขนาด 4,000 ตันที่ใหญ่ที่สุดในโลกในการติดตั้ง กังหันลมได้รับการออกแบบให้ปิดรอบอย่างสมบูรณ์ เพื่อป้องกันการกัดกร่อนจากละอองเกลือในน่านน้ำชายฝั่งจีน และทนต่อพายุไต้ฝุ่นในฤดูร้อนที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง เพื่อให้มั่นใจว่าสามารถใช้งานนอกชายฝั่งได้นานถึง 25 ปี นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบป้องกันไต้ฝุ่นแบบคู่ ที่ผสานฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์เพื่อลดผลกระทบจากลมแรง